สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บมาแล้วค่ะมื้อนี้สิพามา แกงขี้เหล็กค่ะ จั่งไปเบิ่งกันตอนต้มเนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศครึ้มๆค่ะมื้อนี้ ไปเลยค่ะ จั่งไปเบิ่งตอนต้มเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังดังไฟอยู่ค่ะ ค่ะ ต้มขี้เหล็กเฮาก็ได้ละค่ะ สำหรับส้มนี่ส้มต้มน้ำเดียวค่ะ ไผบ่มักขมแห้งก็ต้มสองน้ำเด้อค่ะ ถ้าสองน้ำนี่ถึงจืดเลยล่ะค่ะ บ่มีรสขมจะมี ใส่ตะไคร้ พริกแห้งค่ะ มีหอมแดง มีข้าวเบือล่ะค่ะ มีใบย่านาง มีต้นหอม มีผักคะค่ะ ใส่อันนี้ใส่สุดท้าย แล้วก็ใส่แคบหมูค่ะ มีแคบหมู อันนี้ที่เด็ดเฮาเลย จิโปมค่ะ จิหล่อ จิโปมบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อันนี้ที่เด็ดของเมนูนี้เลยค่ะ แกงขี้เหล็กใส่จิโปม เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีปลาแดก มีน้ำปูนี่ล่ะค่ะ ใส่น้ำปู แล้วก็มีผงชูรสค่ะ น้อยหนึ่งค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ ค่ะก็มาเริ่มตำเครื่องกันเลยค่ะ เราต้องตำตะไคร้พวกพริกหอมแดงนี่ค่ะ ใส่กันกับข้าวเบือกับย่านางนี่ค่ะ ไปค่ะตำกันเลยค่ะ ค่ะก็มาตำกันเลยค่ะ ตำตะไคร้ลงไปก่อนค่ะ ใส่พริก แห้งลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่หอมแดงลงไปเลย ตำรวมกันเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยค่ะ ตำใบย่านางเลยค่ะ ใบย่านางลงไปตำรวมกันเลย ค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปเลยค่ะ ส้มสิแกงคล้ายๆกันกับแกงหน่อไม้นี่ล่ะค่ะ ไผบ่มักใส่ข้าวเบือก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลย ก็ผสมน้ำเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ผสมลงไปเลย ผสมจักหน่อยค่ะ เราไปผสมในหม้อก็ได้ ผสมหลายน้ำสิหลายโพด เทลงไปเลย บ่คนหลายค่ะ มันสิเละ ค่ะ เดือดแล้วก็ปรุงเลยค่ะ ใส่ปลาแดกลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาแดกลงไปจัก2ทัพพีนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ใส่น้ำปูค่ะ ละลายน้ำปูจักหน่อย พอใส่แล้วติดใจเลยค่ะ น้ำปูมันสิเข้มข้นขึ้นเลย ลองเบิ่งได้อค่ะเด้อ ไผมีน้ำปูก็ลองใส่เบิ่งเลย ค่ะ เดือดแล้วมาซิมกันเลยค่ะ ซิมแล้วจั่งใส่จิโป่ม ขมขมขมแซ่บค่ะ ได้แล้วได้แล้ว รสชาติโอเคแล้วค่ะ ใส่จิโป่มลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแคบหมูค่ะ ใส่ลงไปเลย ส้มบ่ใส่หมูค่ะ แต่สิใส่แคบหมู แต่ที่เด็ดของเราคือจิโป่มนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ได้ละค่ะ เดือดแล้วล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายละค่ะ ใส่ผักค่ะ ใส่ผัก ใส่ผงชูรสก่อนค่ะ ลืมอยู่เลยค่ะ ผงนัวเนี่ย ผงแซ่บผงนัว หักลืมอยู่เลย ค่ะ ใส่ผักเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมกับผักขาใส่ลงไปเลย ถ้าเดือดแล้วก็กินได้เลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน กินข้าวยามเที่ยงค่ะมื้อนี้ แกงขี้เหล็กใส่จิโป่มกินยามเที่ยง มาเด้อค่ะ มาเด้อ สุผู้สุคน มากินนำกันค่ะ ไปค่ะ หม้อเดือดก็ได้ละค่ะ นี่ค่ะ หอมผักขาห่วยๆเลย ไปละค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ สีสันหน้าตาเป็นจั่งใดค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน กินข้าวเที่ยง ไปค่ะ ไปค่ะ กินกันเลย สวัสดีค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พามากินแกงผักขี้เหล็กใส่จิโป่มค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มีข้าวเหนียวพร้อมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำเห็ดเฟืองค่ะมื้อนี้ ตำเห็ดเฟืองมาแกล้มนำ มีข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินกันเลย ผักเฮาก็มีหมากมะระค่ะ มีมะเขือ มะแข้ง มีอัน ผักแวนค่ะ ใบชะพูใบอีเลิศเท่านี้ล่ะค่ะ อันนี้มันสิเป็นคือผักชีลาวนี่ค่ะ จักเอิ้นว่าผักหยัง ต้นมันคือต้นสนนี่ค่ะไผฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อค่ะ มาค่ะมีหอมแขกพร้อม ลงมือกินกันเลยค่ะ ซิมมันก่อนค่ะ ใส่จิโป่ม ขมอำลำดีค่ะค่ะ ตำเห็ดเฟืองค่ะ แม่งก็หลายคัก มาแข่งค่ะ สองตัวเลยค่ะ สามค่ะ ผักแวนค่ะหยอดงามงาม ขมพอดีเลยค่ะ กินยามเที่ยงค่ะ บรรยากาศยามเที่ยง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่นี่แหละค่ะ ผักนี่มันกินคือผักชีลาวนี่ค่ะกินแทนกันได้ กินแข่งกันกับแมงวันนี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวก็ติดมือดีค่ะ สมซื่อเนาะพี่น้องข้าวเหนียว หมากมะระกะสิแก่คัก <laughs> บินส้นปากเลยค่ะแมงวัน ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามา รับชมแล้วก็ติดตามค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ